เอาตึกแถว สาม ชั้นที่อยู่ใกล้กับวงแหวนรอบ สี่ เพียง แปดร้อย เมตรมาฝากกันค่ะ และที่นี่คือ CCY Town ตึกแถว สาม ชั้นที่อยู่ในเขตชุมชนใกล้สี่แยกเทศบาลตำบลป่าไผ่และข่าวดีมากๆเลยค่ะ
และ
ถนนด้านหน้าโครงการเนี่ยจะขยายจาก หก เมตรเป็น แปด เมตร ในเดือนตุลาคม
เมตร
หกสิบแปด นี้แล้วตึกหน้ากว้าง
แต่ละ
สี่จุดเจ็ด เมตร
มีสี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
มีห้องครัวอยู่ที่ชั้นหนึ่ง มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ย สองร้อย ตารางเมตรขายที่คูหาละ
เปิด
สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะทุกหลังของที่นี่ใช้แบบหล่อเสาเข็มนะคะ
ค่ะ
และโครงสร้างก็ใช้วัสดุอย่างดีของ เอส ซี จี ค่ะ แต่ละชั้นจะมีห้องน้ำกลางหนึ่งห้องสุขภัณฑ์มาเป็นของคอตโต้อย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ ห้อง
ส่วนพื้นจะปูเป็นกระเบื้องยาง
ค่ะ
เอส พี ซี ค่ะ แต่ละชั้นก็จะมี
ค่ะ
สอง ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูชั้น สาม กัน ตึกแถวของ CCY Town ค่ะ จะอยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้ตลาดป่าเหมือดเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรเรื่องของ
ใน
traffic นะคะที่เราไปถ่ายทำกันก็จะเห็นมีรถสัญจรไปมาตลอดเวลาเลยค่ะธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับทำเลนี้อาจจะเป็นร้านขายของชำร้านขายยาหรือทำเป็นออฟฟิศก็ได้ค่ะ
ช่วง ค่ะ ก็
เขาซอยห้องไว้ได้เยอะ สามารถทำเป็นห้องเก็บสต็อกสินค้าก็ได้เหลือเฟือเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะแวะมาชมตึกนะคะ สามารถติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะคะ